สวัสดีครับ ผมแจ็ค S Dimension นะครับสำหรับ Notebook Today ในคลิปนี้นะครับผมจะพามารู้จักกับโน้ตบุ๊ก Acer กันอีกแล้วครับกับซีรีส์ Aspire Lite นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรหัสรุ่น AL16 52P 331E นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นของ Acer เลยที่น่าสนใจนะในงบประมาณไม่เกิน 13,000 อะไรประมาณนี้นะครับใครที่เน้นใช้งานทั่วไปนะครับเรียกว่าชอบดีไซน์หน้าจอใหญ่เต็มตาด้วยนะครับอย่างตัวนี้ก็มาพร้อมกับจอ 16 นิ้วนะครับสเปคก็เรียกว่าเป็นสเปคที่เน้นทำงานเบาๆทั่วไปกับตัว i3 1305U RAM 8GB นะครับแล้วก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีก 1 ช่องด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับกับตัว Acer Aspire Lite รุ่นนี้ครับสำหรับตัวสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับตัว Intel Core i3 ครับ 1305U นะครับเป็น CPU 5 Core นะครับก็เรียกว่าแบ่งเป็น 1P Core กับ 4E Core นะครับส่วนตัว RAM ครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับ RAM 8 GB DDR5 ครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าสามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีก 1 ช่องนะครับสำหรับในเรื่องของตัว RAM ของเขาส่วนตัวความจุครับตัวนี้ก็จะได้อยู่ที่ 512 GB ครับเป็นตัว SSD M.2 ครับการเชื่อมต่อก็รองรับเป็น Wi-Fi 6 นะครับพร้อมกับบลูทูธ 5.1 นะครับประกันก็ได้เป็นประกัน 2 ปี on-site จากทาง Acer นั่นเองครับตัวดีไซน์ของรุ่นนี้ก็แน่นอนครับยังคงดูเรียบง่ายเช่นเดิมครับก็มาพร้อมกับสีโทนสว่างนะครับในเรื่องของตัวด้านหลังนะครับก็มีการเล่นลวดลายนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับก็จะไม่ใช่โทนสีเดียวกันไปทั้งฝาหลังนะครับก็จะมีลวดลายนิดหน่อยให้เห็นกันบ้างสำหรับตัวรุ่นนี้ครับคีย์บอร์ดครับก็มาพร้อมกับคีย์บอร์ดดำฟอนต์ขาวนะครับก็แน่นอนว่าได้เป็นแบบ full size นะครับมี number pad ด้านข้างนะครับด้านบนเนี่ยก็มีในเรื่องของตัวชัตเตอร์ปิดกล้องเว็บแคมมาให้นะครับตัวบานพับหรือว่าตัวจอก็สามารถกางได้ 180 องศานะครับน้ำหนักโดยรวมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.70 กิโลกรัมนั่นเองครับส่วนพอร์ตเชื่อมต่อก็ครบครันครับตามสไตล์ซีรีส์ Aspire Lite นะครับมีในเรื่องของตัวพอร์ต USB Type A เวอร์ชัน3.2 ทั้งหมด 3 ช่องนะครับ HDMI 1.4 มีให้นะครับ USB Type C ที่รองรับในเรื่องของการชาร์จแล้วการต่อจอก็มีให้ที่บริเวณด้านซ้ายนะครับคือตัวนี้เนี่ยเขาก็แถมในเรื่องของตัว adapter Type C มาให้ในกล่องอยู่แล้วนะครับส่วนที่เหลือของด้านขวาก็แน่นอนครับก็มีในเรื่องของตัว Combo Audio Jack 3.5 มิลนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัว Micro SD Card Reader อีก 1 ช่องนั่นเองครับสรุปกันสั้นๆกับสเปคของรุ่นนี้นะครับก็แน่นอนแหละว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะกับนักเรียนนักศึกษานะครับสำหรับคนที่เน้นเรียนออนไลน์นะครับทำรายงาน Presentation หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการวิจัยก็ได้เหมือนกันนะรุ่นนี้ใช้โปรแกรมพวก SPSS อะไรประมาณนี้นะครับที่ วิเคราะห์หรือว่าคำนวณข้อมูลต่างๆ ก็ถ้าเกิดใครที่ใช้งานตรงนี้อยู่เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับกับการใช้งานโปรแกรมพวกคำนวณหรือว่าวิเคราะห์สถิติต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าสเปคขั้นต่ำที่เขาต้องการเนี่ยก็จะเป็นพวก CPU ความเร็วประมาณ 1.6 GHz หรือว่า 2 GHz ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับ RAM 4 GB ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของการแนะนำเนี่ยเขาก็จะแนะนำเป็นตัว RAM 8 GB ขึ้นไป ก็แน่นอนแหละว่ารุ่นนี้ก็เข้าเกณฑ์อยู่แล้วนะครับสำหรับโปรแกรมประเภทพวก SPSS อะไรประมาณนี้นะครับส่วนคนใช้งานทั่วไปก็ถือว่าน่าสนใจครับพวกงานเอกสารนะครับ document ต่างๆ ประชุมออนไลน์นะครับหรือว่าจัดการพวกอีเมลนะครับท่องเว็บไซต์นู่นนี่นั่นนะครับดูหนังฟังเพลงใช้งานด้าน entertainment นะครับแน่นอนแหละว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากที่จะได้หน้าจอใหญ่แล้วเนี่ยเขายังได้ในเรื่องของ panel ที่เป็น IPS ด้วยนะครับก็แน่นอนว่าให้สีสันที่สดเท่ากันทุกมุมมองอย่างแน่นอนนะครับส่วนการเล่นเกมก็แน่นอนครับว่าเหมาะกับเกมเบาๆนะครับเพราะว่า Intel UHD Graphics เนี่ยก็เป็น iGPU ในระดับเริ่มต้นนะครับอย่าง Valorant ปรับต่ำๆนะครับ LOL Dota 2 ปรับต่ำๆอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าพอเล่นได้ประมาณหนึ่งกับการ์ดจอ onboard ตัวนี้นะครับโดยรวมๆแล้วครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับในงบประมาณเริ่มต้นที่เน้นการใช้งานทั่วไป แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัว Office แท้ติดเครื่องมาให้ด้วยนะครับในงบประมาณแค่ 12,990 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างครบเครื่องประมาณหนึ่งในงบประมาณ 12,900 จาก Acer Aspire รุ่นนี้ครับทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของการเปรียบเทียบกับโน้ตบุ๊กที่เรียกว่าราคาใกล้ๆกันบ้างนะครับอย่างตัวแรกเนี่ยผมจะเปรียบเทียบสเปคนะครับเป็นตัว R3Q5 แล้วกันตัวนี้นะครับเรียกว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14,990 นะครับก็คือแพงจากรุ่นที่ผมแนะนำใน Notebook Today เนี่ยประมาณ 2,000 บาทนะครับหลักๆแล้วนะครับแน่นอนว่า CPU ของตัว 14,990 หรือว่า R3Q5 เนี่ยเขาได้เป็นตัว Ryzen 5 7430U นะครับ CPU 6 Core แน่นอนว่าแรงกว่ารุ่น 12,990 นะครับ แรมก็ได้เป็น 16 จิกจากโรงงานเลยนะครับ เป็นตัว DDR4 นะครับ คือมีคนถามผมมานะครับว่า DDR4 กับ DDR5 เนี่ยต่างกันไหมนะครับ แน่นอนว่าความเร็วตัวแรมของตัว DDR5 เนี่ยมันเร็วกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานจริงนะครับ จากประสบการณ์การใช้งานของผม ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กแรม DDR4 แบบนี้ หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก DDR5 ที่เป็นการใช้งานทั่วไปเนี่ยผมมองว่ามันก็แทบจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้งานทั่ว ๆ ไปนะครับ แต่ถ้าบางรุ่นเนี่ยเขาเป็นประเภทที่เป็นพวก LP นะครับ Low Volt นะครับ แน่นอนว่าในเรื่องของการใช้งานโดยรวมๆนะครับเขาประหยัดพลังงานกว่านะครับทำให้แบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นสายประหยัดก็ลองหารุ่นที่เป็นตัว LP ก็จะใช้งานแบตเตอรี่ได้นานยิ่งขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะไปอยู่กับพวกโน้ตบุ๊ก Thin and Light นะครับเบาๆบางๆ ราคาก็อาจจะโดดนิดนึงนะครับ20,000 ขึ้น 30,000 ขึ้นอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่สเปคนะครับก็ลองไปหากันดู อันนี้เสริมนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามีคนคอมเมนต์ถามผมมาในคลิปล่าสุดนะครับทีนี้ครับนอกเหนือจากตัว CPU แล้วก็ตัว RAM เนี่ยก็ยังมีในเรื่องของตัวการ์ดจอครับแน่นอนว่า Vega 7 นะครับเขาได้ในเรื่องของความเร็วที่ดีกว่าตัว Intel UHD 64 EU ตัวนี้อยู่แล้วนะครับใครที่เน้นเล่นเกมเกม e-sport ต่างๆ ปรับ Full HD อะไรแบบนี้ก็ลองดูเป็นตัว R3Q5 นะครับหรือว่าเพิ่มเงินมาอีก 2,000 เนี่ยผมมองว่าน่าสนใจกว่านะครับส่วนตัวจอก็แน่นอนครับเขาก็ได้ในเรื่องของจอที่ใหญ่กว่านะสำหรับตัว 331e นะครับก็เรียกว่าสาย entertain นะครับแล้วก็ใครที่ชอบพื้นที่แนวตั้งที่มันเยอะๆนะครับเขียนโค้ดอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าทำ Excel อยากได้คอลัมน์หรือว่าอยากได้ตารางที่มันเพิ่มขึ้นจากโน้ตบุ๊ก 15.6 นิ้วทั่วๆไปก็ตัว 16 นิ้วก็น่าสนใจนะครับน้ำหนักเท่ากันครับในเรื่องของ OS ก็มี Office มาให้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัว R3Q5 นะครับที่ประมาณ 14,990 นะครับถ้าถามผมว่าควรจะเพิ่มเงินไปเอาตัว R3Q5 ไหมนะครับแน่นอนแหละก็ต้องถามคุณผู้ชมครับว่าใช้งานประมาณไหนนะครับถ้าเกิดเป็นคนที่ใช้งานทั่วไปนะครับนักเรียนนักศึกษาทำ Presentation หรือว่าจะยุ่งกับงานเอกสารซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็มองว่าตัว 331e ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าเอาจริงๆตัว i3 ถึงจะเป็นซีรีส์รุ่นที่ เรียกว่าไม่ได้อยู่ใน segment ที่สูงมากอย่างตัว i3 1305U เนี่ยมันก็เพียงพอครับกับงาน document ทั่วๆไปนะครับ RAM 8 GB ในยุคนี้เนี่ยมันก็ยังถือว่าใช้งานได้กับพวกงาน document หรือว่าประชุมออนไลน์ต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เน้นทำงานหนักขึ้นในอนาคตนะครับ multitasking เปิดหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับก็สามารถอัปเกรด RAM เพิ่มได้อีกในอนาคต ผมมองว่าตัว 33E1 ก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับกับการใช้งานประมาณนี้นะครับจ่ายถูกลงด้วยตั้ง 2,000 บาท แต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าเน้นทำงานเกี่ยวกับมัลติมีเดียด้วยนะครับตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นอะไรแบบนี้นะครับมี render วิดีโอด้วยนะครับหรือว่าเล่นเกมนิดๆหน่อยๆอยากได้การปรับภาพที่เป็นพวก Full HD ในหลายๆเกมนะครับผมก็มองว่าตัว R3Q5 ก็น่าสนใจนะครับเพิ่มเงินอีก 2,000 บาทนะครับก็นั่นแหละนะครับถ้าเกิดใครที่ใช้งานตรงนี้ด้วยนะครับก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูก่อนนะครับว่าเราใช้งานอะไรมากกว่ากัน หรือว่าเราไม่ได้ใช้งานตรงนั้นนะครับก็อาจจะเอาเป็นตัว 331e ก็เพียงพอแล้วอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็ลองเทียบเป็นตัวนี้แล้วกันครับ R47V นะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุณผู้ชมในช่อง S Dimension เนี่ยให้ความสนใจค่อนข้างเยอะกับรุ่นนี้นะครับแน่นอนครับ Ryzen 7 5700U ครับ8 Core 16 Thread นะครับแรงกว่าตัว i3 หลายเท่าเลยนะครับ RAM 16 GB จากโรงงานครับเป็นตัว DR4 นะครับแต่ว่าตัว SSD จะเป็น Gen 3 นะครับตัว 331e จะเป็น Gen 4 นะครับส่วนตัวการ์ดจอแน่นอน Vega 8 นะครับก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วนะครับจอก็เป็น 15.6 นิ้วนะครับก็เล็กกว่านิดหน่อยนะครับแล้วก็ราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกประมาณ 3,000 บาทนะครับก็ถามว่าใครบ้างนะครับที่ควรจะเพิ่มเงินมาเอาตัว R47V ก็เหมือนเดิมครับสำหรับคนที่ทำงานพวกมัลติมีเดียนะครับหรือว่าเน้นในเรื่องของการใช้งานที่ประมวลผล CPU เยอะๆอะไรแบบนี้นะครับอาจจะจัดการกับข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้นะครับก็เพิ่มเงินมาก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่า CPU 8 core นะครับเวลาเข้าประมวลผลเนี่ยมันต้องทำได้เร็วกว่าอย่างแน่นอนนะครับส่วนตัวการ์ดจอก็แน่นอนครับเป็น Vega 8 นะครับตัวนี้ก็เรียกว่าเหมาะกับการเล่นเกมประมาณนึงนะครับเรียกว่าหลายๆเกมเนี่ยเล่นเป็นสเกล Full HD ได้เลยนะครับสำหรับพวกเกม Triple A ต่างๆ ก็เล่นได้นะครับก็ปรับสัก low นะครับแต่เป็น Full HD เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับอยู่ที่ประมาณ 15,990 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าไม่ได้เล่นเกมนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำมัลติมีเดียอะไรมากมายครับเป็นแค่งาน document อย่างที่ผมได้ย้ำไปอ่ะตัว 12,900 ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับก็ถือว่าประหยัดไปทั้ง 3,000 บาทด้วยนะครับสำหรับตัว 331e นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ part เปรียบเทียบครับและโน้ตบุ๊คทูเดย์ในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ ตรงนี้เนี่ยคงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับในการตัดสินใจเลือกซื้อโน้ตบุ๊กสักหนึ่งเครื่องไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับส่วนใครมีคำถามเพิ่มเติมครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดผมรู้ตรงไหนก็จะรีบเข้าไปตอบให้นะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยผมน่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับคลิปต่อไปผมจะมีอะไรมาพูดถึง หรือว่ามีอะไรมารีวิวเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมแจ็ค S Dimension ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ